ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันเสาร์ที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ครับ นะครับ วันนี้กราบเรียนนะครับกราบเรียนขออนุญาตนะครับ วันนี้เรามานะครับ ร่วมงานนะครับ งานทำบุญนะครับ ประจำปีนะครับของวัดตะคร้อนะครับ ตำบลนันจากอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา นะครับ วันนี้นะครับเมื่อเช้านะครับ เราได้มี การประกอบพิธีปลุกเสกเดี่ยวนะครับ พระพิมพ์นะครับ พระพิมพ์รูปเหมือนสี่เหลี่ยมนะครับ หรือที่เราทราบกันดี ในชื่อนะครับ พระพิมพ์ เศียรโตพิมพ์ใหญ่รุ่นแรกนะครับจัดสร้างในนามของ นะครับ พระครูพิพิธ ธรรมา วิพัฒน์นะครับ หรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามหลวงพ่อยอดโกสโลนะครับ วันนี้ก็เลยขอเชิญทุกท่านนะครับ ร่วมอนุมาบุญร่วมกันนะครับ ถือว่าวันนี้นะครับเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับ แล้วประกอบประเพณีนิยมนะครับในท้องถิ่น นะครับของอำเภอโนนไทย ก็ให้ได้ชมบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะไปชมบรรยากาศโรงทานนะครับ ครับก็ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยว นะครับ ผมจะพาไปชมโรงทานบ้านๆนะครับโรงทานบ้านๆนะครับ ว่าเขามีโรงทานอะไรกันไปมั่งนะครับ สวัสดีครับ